เปิดเอง อู้ชู
เฮ้ย
เต้นละ มาแล้ว
โอ้โหมีแบบหัวใจเต้นด้วย โอ้เต้นแรงมาก
ปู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 
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมซีคูเองกับคุณอะไรนะ
ไอซังฮะก็
พูดสิ
ไอซังครับไอซังโอ้ใจเย็นฮะ
ไปเราวันนี้เราอยู่ในเกม I love my job นั่นเอง
โอ้ฉันรักงานของฉันครับโอ้
ไป กันเลย ฉันรักงานมาก โอ้
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับไอซังนะก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม
เกมเนี่ยโอ้
I Love my Job ตามที่พี่แก่เขาพูดไปก็ไปจะไปไหน4 คนหรือ2
สอง
2 2
ไม่เราเก่งมากเลยเราเป็นพนักงานดีเด่นไง
โอ้พนักงานดีเด่นนี่เพิ่งฟิตกล้ามมาใหม่ๆเลยนี่
ชายไร้ตา ชายไร้ตากับนาฬิกาคู่ใจ
ไปชายไร้ตา นายจะไปเล็งใครอีกเล็งผี
เรื่องนี้ใช่เราก็จับไม่ได้
เฮ้ยจับผีมาทำอะไรวะ
เราก็จับไม่ได้
โอ้ยตายเถอะ คืออะไรวะ To on sound เปิดเสียงเหรอ
สตอรี่
Midnight I don't want to walk ฉันเดินไม่ได้อะไรมา เอ้ย Fat Rice ไม่รู้มันแปลว่าไงแต่ อ๋อทำไมฝันแรกอย่างนี้ อู้
ฉัน เปิด
เอาเน็ต อ่ะ
ว้าว
วิ่งไงอ่ะเอาประตูนี้เปิดได้ไหม
โคตรเดินแหลกมาก
เน็ตใครปิงกันนี่ โอ้ดิ
ฉันรัก ของฉัน ฉันรักเด็กของฉัน
โอ้เยี่ยอันนั้นมีมือ
นี่แหละ ตายแป๊บนึงได้ ขอไปรีเด็กก่อน
ฮะ
ตัวเองก่อน
รีเน็ตโอ้ว้าว To on computer อ๋อเปิดคอมพิวเตอร์เหรอ
ตัวเอง
เปิดไงอ๋อกด E เปิดคอม โอ้นี่เปิดคอมพิวเตอร์ save 1 save เดี๋ยวแป๊บเดียวนิกสันนะเขาบอกว่า stop working เราจะเลือกไหนเพื่อนร่วมงาน เขาบอก to on server กด เพื่อนร่วมงานเราควรทำไงดี
นั่นสินะนั่นสินะฉันอยู่ที่ไหน
ว่า stop walking คือไง อ่ะ
ไป
เฮ้ย
โอ้โห ออกก็ออกด้วยกันใช่ไหม
ใช่
มาผมไม่ออกอ่ะเพราะว่าทำไมผมไม่ออก
โอ้ ผมไม่ออกเขาไม่ออก
ผมไม่ออกครับผมไม่ออกแต่มีลูกคนหนึ่งขึ้นมา อะ อะไรคือการเกาะคนกลับมาที่เดิม
อย่าจำนะ
มาเลย ฉัน อะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ฮะ ไปดีเอ๊ะไอเครื่องนี้อีกแล้วอ๋อเปิด
อุปกรณ์ประกอบฉาก
ปุ๊บ starting ทำไงต่อ อ้าว
แล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเครื่องที่สองแล้วเนี่ย
connecting ไงอีก
เราก็ไปศึกษา
ต้องต่ออะไรอ่ะไหน Wi-Fi ไม่พร้อม
ต่อเลย ใช่ไหมพอตอนนี้เลย
เฮ้ยอุ้ย
ละเพื่อนโรงงาน คนอื่นเขาหายไปไหนกันหมด ฮะคนอื่นเขาหายไปไหนกันหมดเขากลับมาแล้วเหรอ
อ้าว
อันนี้ขึ้น
connect อันนี้ขึ้นและเครื่องนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูนี่เครื่องนี้ error
นี่มัน ต้องไปหาเครื่องปั่นไฟ
เครื่องนี้ error อยู่
นี่ไงเครื่องเจอเครื่องนึงแล้ว เล่นยังไงวะ
โอเคเสร็จแล้วเครื่องที่สองเสร็จแล้ว
ต้องไปหากี่แล้วเนี่ย นะเสร็จแล้ว
เอาเลย ไอ้โก อะไรเนี่ยห้องกลางเหรอกลับห้องเดิมไป
นั่นไง
ไป
หาแล้วแหละ แป๊บนึงนะขอโอเค
นี่ไงแล้วก็ให้ทำอะไรต่อ
แป๊บนึงนะ
กำลัง walking โอ้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราทำอะไรต่อ
ไม่รู้ดิ มาเฮ้ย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 
เอ๊ะ นั่นอะไร เป็นประสบการณ์แบบ3%
อ้าว
อยากรู้ให้โดด
เฮ้ย ประตูมีเอ้ยประตูมันเปิดเอง ฮูชู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หัวใจเต้นหัวใจ
หัวหน้ามาเนี่ยไอเจอคนเดียวเลยเดี๋ยวตบหลังประตูเอง
โอ้
เราต้องออกไปใช่ไหม
ใช่เขาบอก get out of here เขาบอกออกไป
ไปไหนวะ
ไปไหนล่ะไปลิฟต์เหรอ
ไป ไม่อะมันถึงเวลาที่เราต้องโดน jump scare แล้ว
ไปไปไปเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ตอนนี้เราไปแล้ว มาเลยไอ้พวกลูกหลานปีศาจ
เอาเปิดลิฟต์
เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์
เฮ้ยลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์สิวะ
เปิดสิ
เฮ้ย
เปิดแล้ว
โอ้ โอ้ยตกใจ
ไล่มัน เปิด รีบมันเปิดอะไรเนี่ยไว้ใหม่ไว้ใหม่
ไม่ได้ทำอะไรอ๋อ energy มันอ๋อเอ้ยน่าจะหน้าห้องตรงนู้น
ไปไหนอ๋อ
ตรงที่มันมีสวิตช์อ่ะ
ลิฟต์ลิฟต์ อ๋อเออว่ะ
นี่ไงนี่ไง
ไปดูไปดู พอเราไปถึงปั๊บมันจะมี jump scare แล้วพอเราออกมาเราคอยดูคอยดูฉันจะแอบตรงนี้เปิดแล้วยัง
ปั๊บ ไปแล้ว
ไปไหน
go to the laboratory เขาบอกให้ไปลิฟต์เหรอเหมือนเดิมมั้ง
ลิฟต์เบอร์เอาจริงดิต้องมีอะไรรอเราอยู่แน่ๆไหน
โอ้ นี่ไง
ตู้อยู่ไหน
โอเค เข้ามาแล้วเอ้า
เอ้าเมื่อกี้อยู่ไหนเอ้าเอ้าเอ้าอะไรวะ
เอ้า มันจะเข้ามาทีละคน เอ้าได้อะไรเนี่ย อะไรนั้นโอ้โห
เราต้องเก็บไฟฉายไว้ก่อน เรามีอาวุธเป็นไฟฉายไหมอย่ามาใกล้แล้วมีอาวุธเป็นไฟฉายมีอาวุธแล้วไหม
ตบมันด้วยบ้องไฟฉายไอ้ผีตัวนี้
แกบอกว่านี่พวกไฟฉายแล้วนะ เพื่อการนาฬิกาไอเพื่อการนาฬิกาเลย
นาฬิกาหายไปไหนว่าโดนลิฟต์แล้วเหรอวะยืมใครมาวะได้
นาฬิกา แล้วดูบรรยากาศต้องมีโทรศัพท์ด้วยโทรหาเฮ้ยกุญแจ
กุญแจกุญแจกุญแจ โอ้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  yes
โอ้ โอ้
สำรวจอีกหน่อยมีอะไรอีกบ้าง
โดดเปี้ยเปี้ย โดดโอ้โห
โอเค
ไป ไป
โอเคอะไรวะนี่
หลบได้ไหมหลบได้ไหมหลบไม่ได้ Home sweet home Home sweet home
เฮ้ย
หลบไม่ได้สร้างมาทำไม
Where did sound
มีอะไรให้บอก มีอะไรให้ฝึก
เสียงอะไร ประตูเบรก
เขาบอกให้ทำอะไร
ฮะเฮ้ย <laughs> หลบหมดเลยนี่หว่า Healing Press เขาบอกอะไร Healing แปลว่าอะไรโอ้ เต้นละ มาแล้ว
โอ้โหมีแบบหัวใจเต้นด้วย โอ้โหแล้วเปิดประตูไม่ปิดให้ด้วยโอ้โหโคตรมีมารยาทเลย
ฮะ โอ้โหดูมันเปิด
ใช่ไหม เก็บ มาแล้ว
ไปเชิญ เนี่ย
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหเปิดโคตรเป็นใจ
พอเลย
ตรงนี้เขาต้องการกุญแจเราต้องไปหากุญแจ
แล้วหาแถวนี้แหละมาเราไปด้วยกันดีกว่าถ้าโดนหลอกต้องโดนหลอกด้วยกันเลย
ไปเพื่อนร่วมงาน เชิญเลยผู้ทำโอทีผมไม่เอาโอทีแล้วไปเดี๋ยวเอาเงินโอทีให้เลยนี่
ใช่เดี๋ยวกูโอนเงินให้เลยเนี่ยเอากูออกไปเลย
<laughs> ไปเต็มเลย
เนี่ย Windows XP เนี่ย Windows XP เนี่ย
Windows XP อันนี้เปิดได้
ฮะ
อันนี้เปิดได้
Windows XP
<laughs>
มึง ออก หน้าต่างหรือเปล่าเนี่ยหน้าต่างหรือเปล่าออกได้ไหม
โดดออก
เข้าไปดิ ทำอะไร
เอาไง ดี
Get out ไป มูนบล็อกเลย
ไป ไม่มีอ่ะโอ้กุญแจ
เอา แจ้
<laughs> กุญแจ
โอ้โห
อ๋อตอบ
แล้วคอยดูทางกลับเอา
อ๋ออันนี้
แล้ว
อะไร
ทางกลับเลย
ทางเอ้ยใจเต้น ใจเต้น
อย่าเต้นอีกหน้า เดี๋ยวเราบอกบัมบัมมึงดูเลยเนี่ยมึงมาดิ เองทนเหรอกูไม่ทนเลยกูไม่ทนแน่แน่แน่
ปู
โอ้เต้นแรงมาก
ปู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  โอ้ไม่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 อ้าวเชิญจำครับ โอ้ไม่เห็นจำเลยนี่หว่าไม่เห็นมีเสียงจำเลย อ้าวไปหมดเลยอ้าวจบเฮครับชีวิต
ไม่ใช่เราต้องไปเจอกันในคลิปหน้าได้ยินไหมเดี๋ยวเราไปหานาฬิกาต่อ
เฮ้ยใช่ต้องไปหานาฬิกาถ้าใครอยากดูคลิป
เดี๋ยว ไปหานาฬิกา
ถ้าใครอยากดูคลิปนี้อีกก็ขอ EP 2เดี๋ยวมาทำให้จบนะครับก็เดี๋ยวมาทำให้จบเลยมันต้องทำให้ได้ ขอสัก20วิวนะครับเดี๋ยวกลับมาทำให้สำหรับวันนี้นะครับ AiSan ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe AiSan ด้วยนะครับก็ Pc Seakun ก็กลับมาทำ YouTube แล้วนะครับก็ ใช่ปะ
ใช่
ใช่ ใช่ยูทูบเบอร์กลับมาแล้วก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
มากมาก